สำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินนะครับแล้วก็พร้อมเข้าอยู่อาศัยนะครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับบ้านหลังนี้ซึ่งอยู่ตั้งอยู่ในเขตของตำบลคูบัวอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีการเดินทางไปถึงตัวเมืองราชบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกห้างโรบินสันแล้วก็ศูนย์คอมพิวเตอร์ซันนี่นะครับบิ๊กซีโลตัสนะครับการเดินทางเนี่ยเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นของเราเข้ามาจากตัวเมืองราชบุรีเลยเนี่ยก็เพียงแค่9 กิโลแล้วก็เข้ามาจากถนนเพชรเกษมอีกเนี่ยเพียงแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมก็ไม่ใช่ถึงบ้านหลังนี้แล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับโดยที่พื้นที่ภายในแปลงของเราเนี่ยอยู่ที่100 ตารางวาตัวบ้านเนี่ย120 ตารางเมตรนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็มี1ห้องครัวด้วย บ้านหลังนี้นะครับต้องบอกว่าในเรื่องของจุดตำแหน่งทำเลที่ตั้งนะครับถือว่าดีมากๆเลยทั้งสะดวกสบายการเดินทางนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับอย่างตรงด้านเนี่ยถนนด้านหน้าบ้านเนี่ยอันนี้นะครับจะเป็นถนนเปิดกว้างถึง10 เมตรเลยทีเดียวนะครับเทคอนกรีตให้ด้วยแล้วก็ตรงด้านเนี้ครับก็จะเห็นว่าจะมีเพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนนะครับแล้วก็ด้านหลังของบ้านหลังนี้ไปนะครับก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือแถวเนี้ยจะมีความเป็นชุมชนที่สูงเลยทีเดียวในเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานน้ำประปาไฟฟ้าเนี่ยมีให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยรวมไปถึงนะครับท่อระบายน้ำนะครับซึ่งของเราเนี่ยเราทำท่อระบายน้ำขนาดใหญ่เอาไว้นะครับที่ด้านริมถนนตรงด้านนี้นะครับพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำนะครับก็จะรวมตัวมาที่นี่แล้วก็ไหลไปตามด้านท่อระบายน้ำที่วางระบบเอาไว้ให้นะครับผมแล้วก็ในตัวเรื่องของตัวบ้านเนี่ยเราก็ทำมีแนวรั้วแนวขอบเขตให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ทางด้านทางเข้าตรงด้านนี้นะครับ อันเนี้ยเราทำเทคอนกรีตเอาไว้พื้นปูนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้สะดวกต่อการขับรถเข้ามาในบ้านแล้วก็จอดนะครับภายใต้หลังคานะครับ บ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเนื้อที่ขนาด 100 ตารางวาเนี่ยไม่แคบนะครับ เพราะว่าตรงช่วงบริเวณด้านหน้าบ้านเนี่ยเรายังมีพื้นที่ที่สามารถทำเป็นสนามเด็กเล่นได้ด้วย แล้วตรงด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงให้เป็นของแถมให้ลูกค้านะครับ ก็คือจะปูสนามหญ้า แล้วก็รวมไปถึงนะครับ จะมีต้นไทรเกาหลีนะครับ วางเรียงจัดแต่งเป็นสวนเอาไว้ให้นะครับ พื้นที่อย่างด้านตรงด้านโซนเนี่ยครับ อันนี้กว้างมากๆ ทางด้านทิศเนี่ยเป็นด้านทิศตะวันออกใช่ไหมครับ บ้านหลังเนี่ยหลักๆเลยจะหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับ ลมเนี่ยจะพัดเข้ามาตลอดทั้งปีเลยนะครับ ตรงด้านหัวมุมแต่ละจุดของมุมบ้านนะครับ จะมีตัวรางท่อระบายน้ำภายในบ้านที่เอาไว้สำหรับการสำรองรับน้ำนะครับ แล้วก็ลงไปสู่ด้านท่อระบายน้ำข้างนอกนะครับผม แล้วก็บ้านหลังเนี่ยในเรื่องของระบบนะครับรางน้ำฝนภายใต้หลังคาเนี่ยเราทำเก็บไว้ให้เสร็จสรรพซ่อนรูปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอฝนตกมาเนี่ยก็จะไหลมาตามท่อระบายน้ำแล้วก็ลงมาทางด้านข้างด้านหน้านี้ได้อีกนะครับ ด้านหน้าเนี่ยสามารถจอดรถได้2ถึง2ถึง3คันเลยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าพื้นที่รอบข้างบริเวณด้านข้างบ้านตรงด้านเนี่ยอันนี้ก็จะมีพื้นที่มีบริเวณอีกนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปชมทีหลัง แต่ตอนนี้พาเข้ามาชมภายในตัวบ้านกันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับจะมีการยกพื้นขึ้นมานะครับ ก็อยู่ราวประมาณ 80 เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยสบายใจได้ไม่มีแน่นอนนะครับ บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยนะครับ 120 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ตัวประตูเนี่ยเราทำเอาไว้ให้เป็นประตูกระจกที่มีระบบนิรภัยนะครับ ซึ่งอันเนี่ยจะต้องกดรหัสนะครับ แล้วถึงจะเข้าไปได้นะครับ ใช้ยี่ห้อฮาฟาเล่นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจในความปลอดภัยได้เลยไปเราเข้าไปดูในตัวบ้านกัน ในตัวบ้านนะครับในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับเป็น living room ซึ่งห้องนี้นะครับจะปูกับพื้นกระเบื้องนะครับเป็นลักษณะลายหินอ่อนนะครับตัวผนังเนี่ยเราก็จะทาเป็นตัวสีครีมเปลือกไข่นะครับทางด้านโซนด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยก็จะมีห้องนอนถึง2ห้องนอนนะครับห้องนอนทางด้านซ้ายมือนะครับอันนี้จะเป็นห้อง master นะครับที่จะมีห้องนอนอยู่ภายในตัวแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ภายในนี้ด้วยอันนี้ห้องน้ำกับห้องนอนจะอยู่รวมกันนะครับซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะแบ่งพื้นที่โซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปูผนังกระเบื้องเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับแล้วในห้องนี้นะครับเดี๋ยวในห้องน้ำเนี่ยจะแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ห้องนอนก็จะแถมตัวแอร์ให้อีกนะครับ 12,000 BTU นะครับอันนี้ลูกค้าก็จะได้รับไปฟรีๆเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกหนึ่งห้องทางด้านหน้านะครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่มีไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่งห้องนี้นะครับขนาด 4 เมตรครึ่งคูณ 5 เมตรครึ่งนะครับห้องนี้จะมีกระจกเป็นถึง2ด้านนะครับโดยที่เปิดรับลมเข้ามานะครับทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับแล้วก็ให้ทะลุออกมาทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับผมต้องบอกว่า ห้องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องที่ดูโปร่งมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นห้อง king size เลย ถัดมานะครับเราตามมาดูกันต่อนะครับในห้องที่ 3 ของบ้านหลังนี้นะครับขนาดประมาณ4เมตรครึ่งคูณ4เมตรครึ่ง แล้วก็ทางด้านเนี่ยครับด้านหลังเขาจะมีตัวหน้าต่างเปิดเอาไว้สำหรับการระบายลมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นนะครับด้านหลังบ้านทั้งหมดได้เลยนะครับสำหรับห้องนี้ว้าว ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านไซส์ขนาด 3 ห้องนอนอยู่นะครับ แล้วก็ตรงด้านเนี่ยครับห้องน้ำเรามีแถมให้เพิ่มอีก 1 ห้องด้วย เป็นห้องน้ำรวมที่อยู่ตรงช่วงบริเวณด้านกลางนะครับ ซึ่งห้องน้ำนี้นะครับก็จะมีทางพื้นที่อาบน้ำแล้วก็พื้นที่ที่ใช้สำหรับการทำธุระส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะแถมตัวเครื่องทำน้ำอุ่นให้เพิ่มอีก 1 เครื่องด้วยนะครับผม ว้าว ถือว่าของแถมเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ในส่วนของด้านหลังจุดเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างห้องนอนกับห้อง living room นะครับ ตรงด้านนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนครัวนะครับ ซึ่งพื้นที่ส่วนครัวเนี่ยต้องบอกว่าเราทำแยกออกมาต่างหากนะครับ เพราะว่าตรงด้านเนี่ยเราจะมีผนังกำแพงนะครับ แล้วก็จะมีประตูนะครับปิดเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันกลิ่นนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวกำแพงผนังพวกเนี่ยที่เห็นเนี่ยอันนี้เราใช้อิฐมอญหรือว่าอิฐแดงนะครับในการทำเพราะฉะนั้นความหนาแน่นความมั่นคงเนี่ยดีแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็จะมีพวกซิงค์นะครับ มีทั้งชุดล้างจานให้ แล้วก็มีตัวบานพับหน้าต่างข้างใต้นะครับเคาน์เตอร์เราสามารถที่จะเก็บเข้าของเครื่องใช้ได้เลยนะครับ ทางด้านห้องครัวเนี่ยก็จะทำหน้าต่างเอาไว้ถึง 2 ด้าน เอาไว้สำหรับการเปิดรับลมระบายกลิ่นของอาหารออกไปนะครับ ถือว่าเป็นบ้านที่มีความปลอดโปร่งอย่างมากเลยนะครับ และในส่วนของด้านหลังบ้านทางด้านนี้ทำประตูเปิดเอาไว้ให้นะครับ ซึ่งเปิดออกมาปุ๊บด้านหลังบ้านนี้เป็นลานซักล้างเลยนะครับ ด้านหลังบ้านเนี่ยเราจะปล่อยเป็นพื้นที่โล่งๆเอาไว้นะครับเผื่อลูกค้าเนี่ยอยากจะทำเป็นจุดเชื่อมต่อของลานซักล้าง หรือว่าอยากจะทำเป็นสวนหย่อมนะครับสวนกล้วยไม้ด้านหลังบ้านก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังบ้านเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวถังน้ำบำบัดนะครับยังมีถังแซกเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ด้านหลังนี้แล้วก็ตัวร่องระบายน้ำด้านหลังนี่เลย ต้องบอกว่าเรามีกระจายอยู่ทั่วทุกๆ จุดนะครับสำหรับด้านนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่จะมีแถมให้ลูกค้าในบ้านหลังนี้นะครับ ตัวแท้งน้ำ 1,000 ลิตรนะครับเอาไว้ให้นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังแถมตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าบ้านหลังเนี่ยของแถมเนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับ ของแถมนะครับฟังกันอีกทีหนึ่งเน้นๆเลยนะครับ ก็จะมีให้นะครับแอร์2ตัว 12,000 BTU นะครับอันนี้แถมให้ถึง2ตัวเลยทีเดียวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแถมให้อีก2ตัวไปเลยแล้วก็จะมีนะครับตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับให้อีก1ตัวแท้งสำรองน้ำนะครับขนาด 1,000 ลิตรนะครับให้กับลูกค้าแล้วก็จัดตกแต่งสวนด้านหน้าบ้านนะครับให้เป็นพื้นที่สีเขียวมีสวนหย่อมเล็กๆให้กับลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับในเรื่องของค่าโอนนะครับฟรีค่าโอนให้ ค่าโอนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทอันนี้เราแถมให้กับลูกค้าฟรีๆเลยนะครับถือว่าของแถมนี้หนักจริงๆนะครับจัดแค่นี้ยังไม่พอครับจัดไปอีกเลยนะครับวันโอนครับเดี๋ยวจะแถมทองให้กับลูกค้าอีก1สลึงด้วยถือว่าเป็นขวัญถุงให้กับลูกค้าที่ซื้อบ้านใหม่นะครับผมใครที่สนใจเนี่ยผมอยากให้ลองเข้ามาชมเพราะว่าที่ในเรื่องของจุดที่ตั้งทำเลเรื่องของการเดินทางก็สะดวกสบายเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับต้องบอกว่าของเราเนี่ยก็สามารถต่อได้มีถึง2ค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น True นะครับหรือว่า 3BB นะครับเราสามารถที่จะต่อใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่ด้านหน้าปากซอยของเรานี้เองนะครับแล้วก็ตรงด้านที่นี่นะครับที่อยู่ในเขตของตำบลคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเนี่ยของเราจะอยู่ติดกับเส้นถนนคูบัวเพชรเกษมเลยนะครับแล้วก็เข้ามาจากถนนเพชรเกษมเนี่ยก็เพียงแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดว่าเราจะเข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับเพียงแค่9 กิโลเมตรเท่านั้นเดินทางไปถึง10 นาทีนะครับใครที่สนใจแปลงบ้านพร้อมที่ดินนะครับเนื้อที่ขนาด100 ตารางวาหลังนี้นะครับอยากให้ลองเข้ามาดูเพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ใกล้กับตัวเมืองมากๆบ้านเนื้อที่100 ตารางวาแห่งนี้นะครับแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอย120 ตารางเมตรระบบรองระบายน้ำนะครับมีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลังคาเนี่ยเราทำต่อท่อระบายน้ำทิ้งน้ำลงมาข้างล่างให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วราคาพร้อมทั้งค่าโอนพร้อมทั้งของแถมต่างๆนานาเพียงแค่ 2,950,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจอยากให้ลองนัดเข้ามาชมดูนะครับได้ที่เบอร์ใต้ล่างนี้เลยครับติดต่อไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับแล้วก็ LINE นะครับที่อยู่ใต้ล่างนี้รวมไปถึงนะครับสามารถสแกน QR code ได้ด้วยนะครับทีมงานขึ้นให้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนนะครับที่กำลังมองหาลักษณะบ้านพร้อมที่ดินแบบนี้นะครับพร้อมที่จะเข้าอยู่ได้เลยนะครับก็ฝากกดแชร์กันไปเยอะๆนะครับและที่สำคัญเลยฝากกดติดตามนะครับรวมไปถึงนะครับท่านสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในครั้งถัดไปได้วันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย